สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมากันนะคะ โดยตั้งอยู่ที่บ้านหนองเม็งน้อย หมู่ที่ 10 ตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีนางสุนิสาวงชาลีเป็นประธานศูนย์ หลักคิดในการประกอบอาชีพของพี่สุนิสานะคะ ประกอบอาชีพและดำเนินชีวิตบนฐานเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อตนเอง เพื่อชุมชน และก็เพื่อส่วนรวมค่ะ จุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกร พี่สุนิสาเกิดในครอบครัวชาวนานะคะ พ่อแม่ประกอบอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลัก ด้วยมีใจรักทางด้านทำการเกษตร จึงได้ช่วยเหลือพ่อแม่ทำนามาโดยตลอด ต่อมาได้มีการจัดฝึกอบรมโครงการอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ปี 2558 ซึ่งได้ให้ใช้สถานที่ในการจัดอบรมในครั้งนั้น ต่อมาก็ได้จัดเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์หลักของอำเภอแก้งสนามนางค่ะ ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี 2559 ในฐานะเกษตรกรต้นแบบระดับอำเภอ และประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรระดับอำเภอ ได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในการเข้าร่วมประชุมและกิจกรรมต่างๆ ด้วยความตั้งใจและเสียสละเพื่อจะนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ประกอบอาชีพ และพัฒนาด้านการเกษตรในพื้นที่ต่อไป ปัจจุบันการทำนาในพื้นที่อำเภอแก้งสนามนาง ได้มีการนำเทคโนโลยีใหม่จากการเรียนรู้ศึกษาดูงาน และศึกษาจากผู้ประสบความสำเร็จมาผสมผสานกับพื้นฐานความรู้ดั้งเดิมที่ได้รับการถ่ายทอดสืบต่อกันมา โดยนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้และแก้ปัญหาในพื้นที่ของตนเอง โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ การขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ดี ปัญหาระบบน้ำเพื่อการเกษตร ที่มีผลต่อต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น คุณภาพผลผลิตต่ำ และรายได้ที่เกษตรกรจะได้รับในแต่ละปีแทบจะขาดทุน ซึ่งเมื่อพิจารณาถึงปัจจัยในการผลิตข้าวแล้วเห็นว่า หากมีการจัดการดินที่ดีก็จะสามารถลดต้นทุนในด้านการใช้ปุ๋ยเคมีได้ถึง 50% และหากมีการใช้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดี ก็จะสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ดีใช้เองได้ ลดต้นทุนการผลิตในการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ถึง 50% เช่นกัน รวมถึงการลดต้นทุนในการจัดซื้อสารเคมี เพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อีกทางหนึ่ง จึงได้มีการจัดทำแปลงเรียนรู้ในพื้นที่นาของตนเอง เป็นแหล่งเรียนรู้ของสมาชิกภายใต้กลุ่มนาแปลงใหญ่ และสพก.โดยฐานเรียนรู้มีในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน 1. ไถกลบตอซัง 2. เก็บตัวอย่างดินเพื่อตรวจวิเคราะห์ 3. ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ฮอร์โมนหน่อกล้วย 4. หว่านปุ๋ยพืชสด ฐานการเรียนรู้ต่อมาเป็นการใช้เมล็ดข้าวพันธุ์ดี เริ่มตั้งแต่การเตรียมพันธุ์ใช้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตรงตามสายพันธุ์ มีข้าวแดงปนไม่เกิน 5 เมล็ดต่อ 500 กรัม ความงอกไม่ต่ำกว่า 10% ลดปริมาณการใช้เมล็ดพันธุ์และปุ๋ยเคมี ขยายผลไปยังเกษตรกรรายอื่นที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ต่อไป โดยในปีแรกที่ดำเนินการได้ผลผลิต 450 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งสูงกว่าปีก่อนหน้านั้นที่เคยได้ผลผลิตเพียง 420 กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อนำผลผลิตที่ได้มาส่งตรวจก็ผ่านมาตรฐานเมล็ดพันธุ์ข้าว สามารถจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ภายใต้การผลิตของศูนย์ข้าวชุมชน
ท่านจะลดต้นทุนการผลิตอย่างไรหนึ่งเขาก็ต้องซื้อปุ๋ยเคมีราคาแพงๆเขาใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เขามีอยู่ที่เขามีภูมิปัญญาของเขาล่ะค่ะชาวบ้านนี่ล่ะแล้วก็ เขาก็ลดการหว่านวันนี้เขาก็มาใส่วิธีถ้าเขามีเป็นหน้าดำกระดำเป็นหน้าหยอดเขาก็เอาหยอดเด้อค่ะ วันนี้ข้อสองการเพิ่มผลผลิตท่านจะทำอย่างไร เขากับบำรุงดินการเขาก็ ไปซื้อปอเทืองมาหว่านหรือถั่วเหลือง แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่เขาทำเองหมักเองค่ะ แล้วก็คุณภาพสินค้าการผลิตการตลาดท่านจะทำอย่างไร หนึ่งข้าวที่เขาจะขายให้เพิ่นนั่นน่ะมันบ่มีสารเคมีเด้อค่ะค่ะมีแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ